ตัว Rejuran ก็คือสารที่เรียกว่าโพลีนิวคลีโอไทด์ที่สกัดจาก ดี เอ็น เอ แซลมอน สามารถเข้าไปกระตุ้นการซ่อมแซมโครงสร้างของผิวได้ เอามาใช้ในการฉีดผิวโดยฉีดเข้าในชั้นหนังแท้ทั่วทั้งหน้า พอหลังฉีดมันก็จะไปกระตุ้นการซ่อมแซมของผิว กระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ผลที่ได้ก็คือรูขุมขนก็จะกระชับขึ้นโตดูฉ่ำขึ้น ผิวก็จะดูสุขภาพดีขึ้นค่ะที่นิยมสุดก็คือตัวสูตรกล่องดำสูตรคลาสสิกตัวเนี้ยช่วยในเรื่องของปรับโครงสร้างผิว หนึ่ง กล่องก็จะมี สอง syringe นะคะ จะฉีดลงในชั้นหนังแท้เพื่อช่วยให้ร่างกายซ่อมแซมผิว รูขุมขนก็จะดูเล็กลง หน้าก็เลยจะดู glow ขึ้น Rejuran Eye ก็คือสำหรับปัญหารอบดวงตานะคะ ซึ่ง หนึ่ง กล่องเนี่ยก็จะมี หนึ่ง ซีซี เราก็จะฉีดแบ่งข้างละ ศูนย์จุดห้า ซึ่งก็จะช่วยให้ใต้ตาที่ดูหมองคล้ำ หรือว่าริ้วรอยเล็กๆรอบดวงตาก็จะดีขึ้นนะคะ Rejuran Scar ตัวนี้เอาไว้สำหรับหลุมสิวโดยเฉพาะนะคะ ตัวเนี้ยความแตกต่างก็คือตัวเนี้ยเนื้อสารจะหนักกว่า เราก็จะนำมาใช้ร่วมกับเลเซอร์รักษาหลุมสิว ร่วมกับการตัดพังผืดการ subcision แล้วเราก็จะใส่ตัว Rejuran Scar เข้าไปใต้จุดที่เรา subcision เพื่อกระตุ้นให้ผิวบริเวณนั้นเนี่ยซ่อมแซมตัวเองได้ไวขึ้น หลุมสิวก็จะตื้นขึ้นไวกว่าการทำ fractional laser อย่างเดียวอะค่ะ